เรียกเรียกเรียกเขามาหน่อยได้ไหม
เย้
ยังไม่ทันมีตระกูลเลยเรียกเขามาแล้วกูงงมากเลย
เฮ้ยมันจะว่าติดมันจะว่าติด
หมายถึงเขาจะซื้อเป็นเอเลดเหรอ
โอเคโอเคโอเค
ไม่เขาซื้อสกรู
เขาเอาชัวร์
คืออะไรเอาชัวร์คืออะไร
คือคือเอาเอาเอาสกูซีอะชัวร์
ไม่พี่เรียกเขามาเนี่ยใครขาย
ไม่สกูซีชัวร์แล้วใครขาย
ก็พวกมึงไง
เสร็จมาผมเองมามา
พี่จิโร่เรียกเขามา
ไม่ไม่
เอาไงเอาไงเอาไง
แต่หมายถึงว่า
เอาไง
ไอแวนคนละครึ่งป่ะ
เขาซื้อสิบเอ็ด เอ็ม ไงเขาซื้อสิบเอ็ด เอ็ม ไง
คนเดียวเลย
เขาซื้อสิบเอ็ด เอ็ม ซีตีแล้วสิบเอ็ด เอ็ม
เฮ้ยพี่ขอตังค์ด้วยนะใครขายสกูอ่ะขอแจมหน่อย
ก็สนใจเอาไปลุ้นดวงไหมน้องสิบเจ็ดอันเอเลคิวอุดหนุนให้พี่ใช้นี่เว้ย
พี่ครับ
หาหุ้นต่อครับ
ตรงนะ
ลงทุน
ใครอยาก
หกล้านแปดขยับเป็นเงินสิบเอ็ดล้านหาที่ไหนไม่ได้
รวย
พี่ฟังผมนะ
หาคนหุ้นนะ
ตั้งแต่ที่ผม
เฉินเท่าไหร่เจ็ด เอ็ม ป่ะ
ไม่ได้อยู่กับพี่ผมยาจกมาก
ใช่ไหมพี่เฉิน
หุ้นดิกำไรนอน
พี่เฉินเท่าไหร่เจ็ด เอ็ม ป่ะ
เอ่อแป๊บนึงนะเอ่อไม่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 เจ็ด เอ็ม สี่มันกี่เมตรอะ
แปดอ่ะเท่าไหร่
แปดคูณสี่แสนแป๊บนึงนะเจ็ดล้านสองลดไม่ได้แม้แต่บาทเดียวนี่ขอโทษจริงนี่เยอะ
ปิดไว้ครับปิดไว้ครับปิดไว้
เนี่ยพี่เนี่ยคนนี้เป็นเศรษฐีเขาต้องอย่างนี้เว้ย
คนอยากจะรวยต้องงี้เว้ย
หุ้นหุ้นไหมครับ
อ๋อนี่คือเอาเอเลตเอเลตไปไปเปลี่ยนเหรอ
ใช่ครับ หุ้นไหมขอออกขอเป็นคนตีแต่ไม่ออกอะไรเลยละถ้าตีติดก็แบ่งกันห้าสิบห้าสิบถ้าตีติดถ้าตีแตกก็
ทำทำไม
แยกย้าย
ทำทำไม
เอ้า
มันต้องลงทุนเท่าไหร่นะไอ้ก๊อตเอเลตอะ
เฮ้ยนี่มาแล้วไอ้นี่มาแล้วรวยรวยคนรวย
เท่าไหร่วะแปดหรือเจ็ดวะเอเลตจำไม่ได้จำไม่ได้เพื่อนเออเจ็ดจุดแปด
เจ็ดจุดแปด
เจ็ดจุดอ๋อเจ็ดจุดแปดแล้วถ้าตีถ้าสมมติได้ได้ได้แบบไอ้นี่เหรอ
เราจะได้แบบตีแล้วป่ะเพื่อน
ไอ้ว่าพี่เฉินแล้วกลับมาซื้อทันนะบอกก่อนยังเหลือนะครับ
แว้นเลยกู
ไปด้วยครับ
ไปด้วยจองไปด้วย
พี่จิโร่ขับพอร์ตพี่ไปดิ
ไปเอาก๊อตไปเอาก๊อต
ขับรถไปดิ
ไปพี่ไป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 
เฮ้ยนาทีรวยนะโว้ยนาทีรวย
เฮ้ยรถว่างโหลรถว่าง
กำไรแปดล้านเลยนะเว้ย
ขอโทษทีครับ ช่างลืมให้เบรกมา
ไม่เป็นไรครับพี่
ไปตีกับใครครับเนี่ย
อาณาชี
อาณาชีครับ
เดือดเดือดเจ๊บอย
โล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 มาโลมามาเซ็ตของเพิ่มโลมา
คนก็มีแค่เนี้ย
โลมามาเซ็ตของเพิ่ม
โอ้ย
อะไร
อะไร
โจโจอย่าเหลือนไอโจอย่าเหลือนไอโจกลับมานี่อย่าเหลือน
โลมาเผาอะไร
โจอย่าเหลือนอย่าเหลือแฟนกูโจไป
แล้วไอ้แวนอ่ะ
ต้องปกต้องปกแล้วไหมเดี๋ยวนี้
ไอโจนี่แม่มึงนะมึงเรียกแม่ดิมึงเรียกเกลเราชอบแม่
อันนี้ไฟละห้านะไฟละห้านะ
แปดแปดห้าหนึ่งพี่เซิร์ฟ
เท่าไหร่นะ
แปดห้าหนึ่งค่ะ
สิบแปดอัน
อย่างเดียว
โตมึงจะเป็นอะไรวะไอโจ
อันนี้ไฟละห้านะ
บอก
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่หยิบให้เพิ่ม
เอ้าไอไอไอนั่นยังไม่ถึงอีกเหรอ
ไอ้แวนยังไม่ถึงเลย
ในเมืองจบเฟสปล่อยเขาเถอะครับ คนดู ปล่อยเขาเถอะ
มึงจำช่วงที่วิ่ง
พี่เมย์เอาเอามีดแครอทหรือว่า พี่เมย์ว่ามีดแครอท
สุดเอาที่เจเลยพี่
ไฟไฟละห้านะเอาไปเก็บห้า
ช่องอยู่ไหนครับพี่เจช่องอยู่ไหนคุยกับดูไว้อยู่อะ
เฮ้ยไอ้แวนเชี่ย
แวน
อายุวันนี้เราจะเป็น
ขอโทษครับ
ทะลุเลยเดี๋ยวต้นเดียวต้นเดียว
ไงว่าไงตัวนี้จะเอาอะไร
นี่เราจะเป็นแครอท
ปล่อยเช่าหกคันได้ปล่อยเช่าได้ มันอยู่ที่ใครวะต้องถามมาถามไอ้บาร์ให้หน่อยดิพี่ไม่ชัวร์
ใครตัววาบะ
ถูกเอาอะไรเพื่อน
ใช่แปลกๆจุกหมายถึงอยากโดนแครอท
พี่บู พี่บูเอาของ
เจ๊อยู่ไหมครับ
บอกได้มีผลกับชีวิตเราจำไว้
ไหนอะคนไหนคนไหนคนไหนซื้ออะคนไหนซื้ออะ
ไปเอาเลย
ไอ้เสร็จแล้วเหรอแวน
เฮ้ยแวนติดเหรอ
เต็
ตกเองตกใจอะไรวะ
เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวโอ้ยแวนโคตรเฟี้ยวกูบอกแล้วสี่ล้านหน่อพวกมึงจะเอาเปล่าเอาไงกูเหลือด้วย
ไม่มันถามคนถามคนซื้อ
กูเหลือกูเหลือจริงกูเหลืออีกเอาซื้อจะวะ
มึงต้องหาคนซื้อเว้ยไอโจพวกขายสกูดิไอโจพวกขายสกูซีตีแล้วดิโจ
โอเคครับ
เออของถ้ามีคนทักมามึง
เออมึงก็บอกว่า มึงมึงมึงก็บอกว่าตกลงราคาให้เสร็จก่อนแล้วแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผม
โลครับขายแดงเกียวเหรอครับ
ถ้าแตกปุ๊บมึงก็เงียบไปเลย
สิบสามเดี๋ยวนะ
นั่งไปนั่งร้องไห้อยู่ข้างๆบ่ออะบ่อน้ำอ่ะ
สิบสามอัน
เปล่าเปล่า
ฮะ
เออสิบสาม
ใจเหี้ยนึกว่ารับสิบสามสกู
เดี๋ยวเอาตังค์มาให้
เดี๋ยวได้ไหม
หนึ่งแปดสี่
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเอาตังค์มาให้เราแป๊บนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยกูรอขายจานเบิร์ดดีกว่ากูลืมจานเบิร์ดไปได้ไงวะ
โอเคโอเค
เบิร์ดเบิร์ดเบิร์ด
ยอดใหญ่ยอดใหญ่เดี๋ยวรอก่อนกูเดี๋ยวมาแน่
เบิร์ดมีตังค์ในบัญชีอยู่เจ็ดสิบสองล้านอ่ะหน่อๆแล้วแน่
จริง พี่ขายไอ้เหล็กยันอ่ะ
เปิดเอาแน่เออเหลืออีกแปดสิบแปดสิบ
เนี่ยรับเอ็นเลดหนึ่งอันเนี่ย
ตำรวจเจ็ดกระบอกครับไม่รวมส่วนตัว
มีพี่มีเศษวัดเจมไหมครับพี่เศษวัดเจมอ่ะ
แต่ว่าเจไม่มีอะดิ
โอเคครับ
คนทักมาไปโจ
แต่ว่าเจไม่มีเลยครับ
กิบเงียบกิบเบอร์เปลี่ยนปะวะช่วงนี้โพสอะไรไม่ค่อยมีใครทักมาเลย
มันมีข่าวเฉาปะวะไอโจ
เอ้าชาลีฟ
ขอขอพวกเจ๊อะผมเซ็ตหมดแล้ว
ฮัลโหลชาลีฟเออเห็นบอกว่ารับไอ้เหล็กคิ้วเหรอเอากี่เม็ดเอากี่เม็ดโอ้ไม่ซื้อหลายๆเม็ดวะเออมึงซื้อไปก่อนห้าเม็ดเผื่อมึงคิดได้วันนี้เองขาดเม็ดเดียวก็ไม่ได้แปลว่าวันหน้าเองจะไม่ขาดนะเว้ยเออซื้อไปก่อนเออมึงซื้อเผื่อตัวเองด้วยอีกเม็ดนึง
แง่แง่ขอเพนหน่อย
ไอ้เฮียเม็ดสี่แสนเอง
หนึ่งศูนย์เจ็ดสาม
ไอ้เฮียอะไรก็ราคานี้กูขายไปหลายเม็ดแล้ว
หนึ่งศูนย์เจ็ด
เออ
ฮะเลยเหรอ
ฮะเฮียอะไรวะโอ้โหบีฮะ
ลองจับกลุ่มห้าหน่อยดิมีกี่คนอ่ะ อยากรู้จับกลุ่มห้าหน่อยดิ
เอาอุ่นหนุนหน่อยอุ่นหนุนหน่อยเม็ดสี่แสนเนี่ยขายออกเนี่ย
น้องชู
เลขอะไรล่ะโห
อะไรว่าไงจุบไงเนี่ยชาลิฟชาลิฟเฮ้ยไอ้เฮียตัดสายกูเลยเหรอตัดแม่งตัดสายเลย
แปดคน
มันบอกว่าฮะบอกผมซื้อสามแสนห้ามาเองพี่เมื่อกี้
สิบแปดคน
อ่ะมันส่งกลับมาแล้วแสดงว่ามันจะเอารอลิฟว่าไงไม่ได้ตัดไม่ได้ตัดโทรศัพท์มือตัดว่าไงขออีกทีจัดมาเฟียวๆอยู่เลเบลอยู่เลเบลได้ป่ะสองศูนย์ได้ไหม
ไอเซิร์ฟเลขอะไร
เออไม่เป็นไรกูรอได้มึงได้คืนเดี๋ยวซื้อสองเม็ดเถอะ
พี่จะไปตม
เออเราเอาไปอีกสักเม็ด
เลขอะไรเซิร์ฟ
อุดหนุนหน่อยเก็บไว้ก่อน อุดหนุนไว้ก่อนเอากูให้ติดไว้ก่อน เออ ติดไว้ก่อน เออวันหน้ามึงใช้
เป็นปากเขียวเป็นปากแดงใช่แป๊บนึงนะคนดู
เอางี้เอางี้เอางี้ราคาแบบพี่น้องเลยสองเม็ดปกติแปดแสนไปเจ็ดแสนแปด
ที่เราสต็อก อี เอ็ม พี
เออมึงติดไว้ก่อนงั้นติดไปสองแสนแปด
ถ้าเราเริ่มไปแล้วเราสต็อกเพิ่มได้ไหมนะ
คนเรามีนี่มันจะตั้งใจหาเงินนะเว้ย
ได้ครับ
ไอ้ลิฟ
ไม่แล้วเราจะหาเทอร์โบจากไหนครับพี่
อ่าโอเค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 รีบมาแล้วกัน
อ๋อเอาเป็นเงินก็ได้เหรออ๋อ
ครับ
เอ็ม พี ใครจะถือเอ่ยของไบโอสมมติ
เอ่อผู้พี่พี่ไบโอครับพอดีผมมีเอเลคิวขายหลายเม็ดเลยครับ ประมาณ แปดสิบห้า เม็ดผู้พี่พี่ไบโอสนใจไหมครับ
ตอนนี้มีเงินคนละเก้าหมื่นครับ
ติดไว้ก่อนได้ครับ ติดไว้ก่อนได้
อ่า
ติดไว้ก่อนได้ครับ ติดไว้ก่อนได้ครับ ติดไว้ก่อนได้
จ่ายเป็นเจ๊
ค้ำค้ำด้วยชื่อค้ำด้วยชื่อไว้ได้ครับค้ำด้วยชื่อไว้ก่อนได้เอ่อไม่เอาครับ
story
ก็ไม่ก็หมายถึงว่าคุณอรชรก็ใช้เป็นค้ำเป็นชื่อไว้ไงว่าเอ้ยแบบผมเอาผมซื้อแน่นะเดี๋ยวจ่ายแน่อะไรอย่างเงี้ยเอาไปก่อนเลย เอาคุณเราฟังผม ถ้าเกิดเอาไปปุ๊บไปตีปุ๊บขึ้นปืนได้หนึ่งกระบอกพร้อมตีนะครับ
โจไม่สนใจจ่ายจ่ายแก๊งฟรีเปล่าน้อง
อ้าวถูกไหมล่ะเนี่ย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 แค่เดินมาเอเลคิวเนี่ยกดใส่ปืนปิ้งเรียบร้อยได้ปืนเพิ่มเป็นหนึ่งกระบอกทันทีไม่ต้องเสียเวลานะครับ ครับผมไม่ต้องใช้สกรูครับปืนมันใช้เอเลคิวแทนได้ครับเห็นไหมเอ่ย
เม็ดละ
เม็ดละสี่แสนเองครับ
มันมันใช้กี่เม็ดนะครับ มันใช้กี่เม็ด
เอ่อมันมันให้เลือกครับเนี่ยมันมันมีอยู่เห็นไหมไอหัวข้อปืน เอ็ม เค สาม เห็นไหมสามารถใช้เอเลคิวทดแทนสามเม็ดเห็นไหมแต่ว่าก่อนนี้เราเราก็ใช้นี่ได้ไง เห็นไหมพวกสกรูเห็นไหมมันใช้สิบแปดมันใช้เอเลคิวสิบแปดอันเห็นไหมครับแล้วก็ตีได้เลย ถูกเจ๊ก็มาตีเองเนี่ยขึ้นได้เลยครับ ถูกครับ ถูกครับ แล้วบอกก่อนนะครับ เมื่อกี้
แตกนะครับเจ๊
อันนี้อันนี้พูดให้พูดให้คิดอีกทีพูดให้เจ๊อรมรคิดอีกทีสกรูเนี่ยเห็นไหมสังเกตเห็นไหมสกรูแบบตีแล้วเนี่ยปกติเขาขายกัน เก้า เอ็ม ถูกไหมครับเอเลคิวสิบแปดอัน ราคาอันละสี่แสนคำนวณมาปุ๊บกิ้งตัวเลขออกมาเจ็ด เจ็ด เจ็ดล้านสองแสน
อันนี้
นี่คุณอรมรกำไรแบบหนอๆนะครับ ถูกต้องครับ
ตีได้หนึ่งรอบใช่ไหม
กำไรล้านแปดแบบหนอ
มาแล้วครับ
ๆให้ติดก่อนได้ค่อยตามไปจ่าย
เดี๋ยวผมตีเดี๋ยวผมตีก่อนเดี๋ยวผมตีเองก็ได้เจ๊ชอนทั้งนั้นอ่ะ
ไม่มันมันมันเหมือนตีสกรูเลย มันเหมือนสกรูเลย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับโอกาสติด โอกาสแตก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์คิดว่าจะเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นั้นหรอใครเขาคิดอย่างนั้นกัน
มันมีแตกนะมึง
คนคิดว่าจะแตกคือคนที่แบบว่าไม่กล้าเสี่ยงดวงครับ แล้วเมื่อไหร่จะรวยครับ
เจ๊
มันมีแตกนะมึง เจ๊บอกมันมีแตกนะมึง
ต้องบอกพี่แมนมาล่อเนี่ย
รับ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 หมดเลย
คนไหนเอา
เขาบอกว่า
หกพันห้า
เขาบอกว่ามีคาถาให้ท่องว่าเฉิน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 
เอาหกพันห้าถูกครับถูกครับถูกครับ
ก็คือก็คือแตกร้อยแบบเนี้ย
ติดติดร้อยครับไปฟังที่ไหนครับเนี่ยติดร้อยครับ ติดร้อยติดร้อยครับ
แตกร้อยครับแตกร้อย
ใช่ครับติดร้อยครับ
แต่ว่ามันไอ้นี่ไม่ใช่เหรอเจ๊ชอนมันต้องใช้
ฮัลโหลเจ๊ชอนควรตีนะเจ๊ชอน
เอ สอง บี สอง ซี สามครับผม
ยายอยู่มือสองใช่ไหม
แล้วถ้าเกิดสมมติว่าคุณอรมรรู้สึกว่าเอ้ยมันยังขาดอยู่อีกนิดหน่อยเองนะคุณเฉิน
หอยใช่ปะ
ผมมีสกรูขายต่อครับขายกี่เม็ดขายกี่อันขายกี่ดอกแบบตีไม่ตีขอแค่สะกิดติดหมด
ไหนบอกจะได้ไม่ไปชน
แมวสโมกอะ
โอ้โห
เดี๋ยว
จะจบก่อนยัง
เดี๋ยวนะ
ครับคุณอรมรได้ปืนเลยนะคิดดี
สโมกครับหนึ่งศูนย์เจ็ดสามครับ
มันต้องใช้กี่เม็ดวะเนี่ยสรุป
บอยสิบแปดสิบแปดเมตรตีติด
สิบแปดเม็ดต่อหนึ่งอันไงครับสิบแปดเม็ดต่อหนึ่งอันไง
เท่ากับสิบแปดเม็ดฉันก็เสียไป
กระสุนเนี่ย
อย่าไปคิดว่ามันจะแตกสิเหมือนคุณอรมรไปตีแล้วคิดว่าจะแพ้กูจะตีทำไมถูกไหมล่ะครับ
กระเป๋าอะไรจ๊อกเอ้ย
คุณพระคุณเจ้าช่วย ไม่มีแบบปืนขายเลยเหรอ
มันจะบ้าหรือเปล่ามันจะหาที่ไหนล่ะปืนขายคิวแล้วคอยยังใช้ตั้งหกร้อยกว่าเหรียญใครจะเอาที่ไหนไปแลกไปหาได้
โอ้โห
ถูกไหมล่ะ
ตีจริงเหรอ
มันไม่ยากครับไม่ยากเอาผมบอกก่อนว่าเมื่อกี้แวนเพิ่งมาตีแวนติดแล้วแล้วก็ขายไปแล้วด้วยกำไรหน่อๆสี่ล้าน
นิลายังไงพูดสิแนะนำสินิลา
ตรงนี้เอาไปว่าเงินฟรีอ่ะพูดตรงอ่ะมันตีติดง่ายจัดเลยตัวนี้
เงินฟรีครับ
ประโยคคุ้นๆเงินฟรี
แล้วคือ
โดยร้อยหกสิบล้าน
จ่ายยังไงอ่ะ
ฮัลโหลชาลีฟอยู่สองศูนย์ตู้เนี่ยที่ยืนกับพวกพวกพี่ๆไบโอนิกเขาเนี่ยเดี๋ยวเข้ามาเสียงดังโดนชื่อแค่นี้
ปีหน้าได้ปะเจ๊ต้องถามดิ
อะไรนะขออีกทีครับคุณอรมร
ผ่อนยังไงอ่ะจ่ายยังไง
ก็เอางี้ก็คุณอรมรก็เดี๋ยว
ชื่อคนไปเรื่อยนะไม่ใช่
ว่าคุณจะเอาทั้งหมดเท่าไหร่แล้วก็ไปยอดมันเท่าไหร่แล้วจะรู้กันไงว่าเอ้ยต้องนานขนาดไหนอะไรอย่างนี้จะผ่อนเมื่อไหร่อะไรอย่างนี้เข้าใจไหมฮะแต่คุณอรมรได้ปืนไปเล่นเลยนะครับคิดดู
อันนี้ผมผมไม่คิดถึง
มันต้องตีอีเหลีย
นี่ครับนี่ไงนี่ไงนี่ไงเนี่ยกดเข้าไปสิกดเข้าไปเลยครับกดเข้าไปเลยเห็นไหม
กูเริ่มเกลียดไอ้สองคนนี้
มันอยู่หัวข้อ two ครับ two two เห็นไหม two
ไม่ได้เลยอ่ะคือมันติดไอ้สอง
เห็นไหม
ตีทุกชิ้นด้วยอันนี้
นั่นแหละ
ไม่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 ตี cylinder grip แล้วก็บาเรลครับพวกสปริงอะไรพวกนี้ผมไม่แนะนำให้ใช้นะเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันใช้ไวเบมันง่ายมันมันหาง่ายกว่าไงตีแค่ cylinder grip แล้วก็บาเรลครับแต่ถ้าเกิดว่ายังยืนยันว่าเอ้ยถ้าเลิก grip แล้วจากตีสปริงแล้วไม่มีไวเบล่ะผมมีขายอีก
นั่นแหละติดหรือเปล่าไม่รู้แต่เขาได้ตังค์ไปแล้ว
เออ
อย่าไปคิดถึงตอนแตกครับผมยังยืนยัน
วันนี้ตีไม่ทันแน่
ทันครับเนี่ยกดตีติดเลยเนี่ยกดตีติดเลยปุ้งปิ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 ้ง
อะไรแล้วชิ้นอื่นแล้วมันไม่ทันนะคุณ
อื่นใช่
เดี๋ยวชิ้นอื่นผมจัดให้และคิดรวมทีเดียว
ดูดิจอนดูดิโอ้โหดูดิ
นี่อะไรเนี่ยเซเว่น
ว่าเซลแมนเซลแมน
ไม่ใช่ไม่ใช่คือผมเห็นคุณอรมรจะตีแล้วผมก็อยากจะเออคิดว่าต้องมีปืนหรือเปล่าถูกไหมล่ะ
คือมันถือว่าการยื่นมือเข้าไปไงแต่ว่าถ้าเจ๊ชอนจะปัดมือออกไป
ผ่อน ยังไงอ่ะคุยเรื่องผ่อนก่อนสมมติว่าเป็นยอดหนี้อยู่ที่ประมาณ
ก็ไม่ได้
เจ็ดสิบ เอ็ม สมมติ
อ่ะสมมติ เจ็ดสิบ เอ็ม ใช่ไหมอ่ะคุณอรมรจะผ่อนยังไงล่ะก็อยู่ที่คุณอรมรสิว่าจะผ่อนยังไง
อาทิตย์ละสิบได้ไหมอ่ะ
อาทิตย์ละ สิบ เอ็ม เหรอถ้าอาทิตย์ละ สิบ เอ็ม ขอดอกสักแบบว่าดอกซินสักหน่อยได้ไหมล่ะ
แต่คนใจดีเขาไม่เคยขอดอกกันนะเทเดนเจ้าอื่นอ่ะ
เอางี้เอางี้กับยี่ผมไม่ใช่ไทเดนผมเก้าอี้เก้าอี้พลาสติกนี่แต่ว่าผ่อนสิบล้านใช่ไหมผมขอดอกสักอาทิตย์ละล้านละกันแค่นี้พอ
เฮ้ยกุ๊กกิ๊บเลยนะ
ยอดหนี้เจ็ดสิบดอกล้านหนึ่ง
เราเอาตกไปเนี่ยเจ็ดล้านเพิ่มดอกก็เป็นเจ็ดล้านกรุบกริบเห็นไหมล่ะ
ฮะเดี๋ยวนะ
เอาเจ็ดสิบล้านก็อาทิตย์ละล้านคือสิบล้านก็เจ็ดอาทิตย์ก็ถูกไหมล่ะ
ได้สิบสิบสิบสัปดาห์ก็เจ็ดล้านอ่ะเจ๊
ถูกไหมล่ะ
โอเคอย่างนั้นได้อยู่
เห็นไหมล่ะ
ก็จบมาค่ะได้
โอเคดีโอเคครับ
เดี๋ยวชอนตีแตกหมดเว้ย
ทุกวันอะไรเรามาคุยกันให้รู้เรื่องก่อนเพราะจะไม่ค่อยเจอเธอ
ไม่เอางี้คุณอรมรจะจ่ายวันไหนก็บอกช่วงนี้ผมกลับมาแล้วผมมีหนี้ท่วมหัว
งานร้านพี่งานร้านร้านส้ม
งานร้านพี่งานร้าน
ประกาศไป
เอากี่อันครับว่าไป
ใช่ใช่
อ่าถูกใช่ครับถูกต้องใช่ใช่สิบเอ็ดล้าน
อันนี้ บูบูเอาบอกเขาเลยมันต้องใช้เท่า
เท่าไหร่ครับเอาเอาอะไรบ้างเอาอะไรบ้าง
มันต้องยังยังไงกันเนี่ยแต่อันนี้ถ้าถ้าตีหมด
เอ่อตอนเนี้ยผมมีผมมีเอ่อเอเลคิวเนี่ยประมาณ แปดสิบ กลางๆ แปดสิบ นิดๆไม่แน่ใจว่ามันมันมันขาดอีกกี่อันนะต้องดูแล้วก็ถือเป็นสกรูไปที่เหลืออะไรอย่างเงี้ยครับ
พี่ชอบไม่เปลี่ยนชุดก่อนดิ
เออเดี๋ยวฉันไปเปลี่ยนชุดกันเดี๋ยวมาไอ้
ยังไม่ได้เปลี่ยนไหม
เอาเป็นว่าเนี่ยลองลองคำนวณก่อนไหมครับว่า เอ สอง ไอไซเลนไซเลนเดอร์เนี่ยใช้สอง
โอ้ยยืมรถหน่อย
กริปกริปใช้สามครับแล้วก็บาเรลใช้สอง
ฮัลโหลเจ๊ชอนรถเราคันไหนวะ
แต่พวกของอย่างอื่นนี่พวกผมไม่มีเลยนะ พวก trigger พวกฟอนต์พวกอะไรที่เอาไว้
ไอพวกนั้นของของกระจอกครับหาง่าย
อ๋อ
อีกหนึ่งอย่างที่รู้สึกว่าหาแล้วมันต้องต้อง
ขายได้ยังไงวะไอ้เหี้ย
ทำดิ
อยู่ๆก็ออกกูงงชิบหาย
ถ้าไม่มีก็ใช้เอเลคิวตีไปเลย
แกไปนี่ปะวะแกไปลงนะที่ปากมาวะวะ
พี่แต่ผมผม
เอ้ยมีประกาศสงครามแล้วนะครับไบโอ
พี่ได้ไหมเฮียเริ่มแล้วดีกว่าชิบหาย
ยังยังยัง
เอางี้จะซื้อตอนนี้แถมกระสุนอีกสามสิบแม็กเอา
เอาแล้ว
ปืน เอ็ม เค สามหนึ่งกระบอกแถมกระสุนสามสิบนัดเอาไปซื้อเวลานี้ไม่แจกแล้ว ขายนานแล้ว ไม่ใช่เปิดโปรไปก่อน อ่าอ่าอ่าไม้ปูดำเออ
คนไหนคือชื่อเซิร์กเอ้ยเรียกเรียก
เออรู้สึกว่าที่ตีเป็นของเป็นอาวุธตีติดร้อยนะครับติดร้อยนะไม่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 มีแตกนะยกเว้นสกู
คนคนไหนนะโอเค
แง่
พี่เซิร์กใช่ไหมกุญแจกุญแจบ้านได้ยังพี่
ไง
ยังไม่ได้ครับ
ยังไม่ได้เลยเหรอโอเคเดี๋ยวสักครู่นะ
ได้ได้ครับได้ได้
เขียวเอดีกูหมด
จะเบิกไหม
หยองหยองอยู่ไหนหยอง
เปล่าเลย
หยองถือเอ็มพีเหรอ
อ๋อเขาน่าจะคุยเวลากันไว้ว่าสี่ทุ่มนะมั้งผมว่านะ
พี่จอนเก็บของท้ายรถยัง
ผมขอเหม่อแป๊บเดียวแค่สองนาทีไม่เกินหรอกตัดสินใจร้อยเลยครับ
สวัก
อ๋อเอ็งเอาฟันเฉาะพี่เหรอ
ฮ่า
โอ้ยทำไมหลังเปียกๆฟันฟันเฉาะหลัง
ไม่ได้ฟันเหยินครับ
ฮัลโหล
แค่ฟันยื่น
เชิญครับ
พี่โลมาอย่าว่าน้อง
ไม่ว่าก็น้องมันบอกว่ามันฟันมันฟันยื่นมันไม่ได้ฟันเหยินใช่ไหมน้อง
น้องหนูแค่ไม่อยากเอาเหล็กมาติดฟัน
เฮียอะไรเนี่ย
ให้แลกอะไรก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวทำพิมพ์เบอร์ทำไว้ให้ในดักแชทที่มีสภาด้วยนะครับ
ยังยังไม่ตียังไม่ตีสี่ทุ่มสี่ทุ่มสี่ทุ่ม
เปิดแป๊บ
พี่บูพี่
ว่าไง
พี่พี่ขายได้กี่ลูกอะ
อยู่นี่
พี่บูเนี่ย
ใครใคร
พี่ พี่ขายได้กี่ลูกอะเมื่อกี้
มี จี พี เอส ให้พี่ยืมมั้งวะ
ดักแชทที่ที่มีใบไอที่มีสภาด้วยครับ
ไม่มี